ช่างมันเถอะรีบไปหาองค์หญิงกัน
ข้าว่านางกุลามันดูแปลกๆ
ตายไปซะไอ้มารหัวขน
ลูกหายไปไหน ลูก ลูกแม่ กุลาเห็นลูกของเราไหม เราตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอลูกของเราแล้ว ไม่จริง เจ้าล้อเราเล่นใช่ไหม เจ้าคงไม่เอาลูกของเรามาโยนทิ้งน้ำใช่ไหมกุลา
แกนี่มันโง่เขลอะสามซาก ข้าพูดจริงแกกลับว่าข้าโป้ปด
เราไม่เชื่อ
ข้าไม่ใช่คนใจร้ายแต่ลูกขององค์หญิงน่ะมันตายไปตั้งแต่คลอดข้าก็เลยเอามาถ่วงน้ำ
แม่ไม่ได้ฆ่าลูกตาย ไม่จริง ไม่จริง ลูกแม่
กุลา เจ้าใจร้ายมากนะกุลา ยายแช่มเล่าเรื่องพระโอรสให้ข้าฟังทั้งหมดแล้ว
ข้าเกลียดพวกมันทั้งสองเกลียดทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ก็เพราะว่าเจ้ายังวาดหวังในตัวฝ่าบาทวิจิตรจินดาใช่ไหมกุลา
ท่านนายท่าพูดแบบนี้เพราะท่านนายท่าลิษยาความรักที่ข้ามีให้เสด็จพี่
เมื่อข้าได้รู้เช่นเห็นชาติความชั่วของเจ้าแล้ว ที่ข้าได้แม้กระทั่งเด็กตาลกตาดำๆไม่ว่าข้าและเจ้า จะเคยข้องแวะเกี่ยวพันกันมาในชาติใดภพใด นับจากนี้ไป เราอย่าได้พบพานกันอีกเลยกุลา
คิดว่าคนอย่างนางกุลาจะต้องเสียใจกับคนอย่างแกงั้นเหรอไอ้ท่านนายท่า ข้าจะต้องได้เป็นเมียของเสด็จพี่ไม่ใช่นายท่ากระจอกอย่างแก